ดวงช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ ดวงช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เอ ใครที่มีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ คิดมากวิตกกังวลนะคะ คิดมาก มีเรื่องคิดมากวิตกกังวลนะ มีความชัดเจน มีความชัดเจนที่คุณรออยู่นะคะ รอคำตอบอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เรื่องราวทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะ การเงินการงานความรักนะคะ นะ ปัญหาของชีวิตแผนของชีวิตในวันข้างหน้านะคะ หรือว่าใครที่กำลังตั้งใจจะศึกษาเล่าเรียนนะ เพิ่มเติมนะคะ คุณทำได้นะ อ่า ใครที่อยากจะเพิ่มเพิ่ม เพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์นะคะ นะ การศึกษาอะไรต่างๆ เป็นช่วงที่ดีเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะ นะ เริ่มได้เลย แต่ใครที่รอความชัดเจนอยู่นะ นะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะ อะ อย่างน้อยก็จะ มีคนนะคะ นะ มีคนหรือเด็กที่อายุน้อยกว่านะ มามอบนะคะ มามอบโอกาส มามอบสิ่งที่ดีให้กับคุณนะคะ เป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ